ย
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ครับมาวันนี้อยู่กับผู้สาวของเสี่ยยะนะครับ เอาของดีมาให้เล่าอีกแล้ว ใครเป็นผู้สาวเสี่ยยะก็จะได้ของดีนี่โชว์โชว์โชว์
อันนี้เสี่ยยะให้ฟรีนะเนี่ย
นี่ ให้ฟรีเลยสำหรับน้องเมย์คนสวยนี่คือความสว่างของดวงอาทิตย์ คือน้องเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเสี่ยยะอยู่แล้ว แล้วเสี่ยยะก็เลยเอาตัวนี้ไม่น้องเล่าก็คือ ความสว่างของดวงอาทิตย์ แล้วตัวนี้ก็แทนดวงจันทร์ คนเรามันก็ต้องมีความเด่นสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนถูกบ่นะ น้องก็จะได้แบบว่าเป็น top sales นะครับ ดีไหม เป็น top sales ก็
ดี
วันนี้ซื้อสดนะวันนี้ซื้อสดนะ
จะขายได้ วันนี้ พอน้องบอกว่าใส่อันนี้ไปวันนี้ไง ขายสด โอ้โห เกินไป แล้วลูกค้ามาจากจันทบุรีจับเซ็นสัญญาอย่าง
ยัง
กบิน
เซ็นไปแล้วเซ็นไปแล้วค่ะเซ็นไปแล้ว
อ๋อเห็นไหมเห็นไหม นี่พอใส่วันเดียวปุ๊บลูกค้ามา ขายเงินสดได้ สดไม่สด
สด
ไม่ต้องเขินรักเหมือนเดิม รักเหมือนเดิม รักทุกวัน
หนูจะเขินไป
รักทุกวันแหละ เออ ไม่มีวันไหนไม่รักเลย ไม่รักมาตั้งแต่หนูอยู่ม.4 จนตอนเนี้ย หนูจบม.4 มาเกือบ10 กว่าปีแล้วก็ยังรักเหมือนเดิมนะครับนะ ก็ฝากเซลล์น้องเมย์ไว้ แล้วก็เส้นเนี้ยเหลืออยู่ประมาณ 20 วง 20 เส้น เอ้ยไม่ใช่ 18 เส้น เสี่ยยะเอามาจากอาจารย์ยดา เหลือน้อยแล้วนะ ให้บูชา 499 บาท ใครสนใจก็ทักเข้ามาหาเสี่ยยะได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ